การที่เอารูปนักโทษออกในเรือนจำออกมาข้างนอก โอเคแฟนคลับได้เห็นแฮปปี้มีความสุข แล้วแฟนคลับคิดป่ะข้างในใจลึกๆอ่ะ ของลูกเขา3คนแล้วก็กานต์เนี่ยมีความสุขตามแฟนคลับป่ะ
เรียกได้ว่าที่ผ่านมาแฟนคลับก็ต่างส่งกำลังใจให้เสกโลโซพร้อมกับครอบครัวเสกโลโซค่ะและทางกานต์วิภากรก็อัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเสกที่อยู่ในเรือนจำให้แฟนคลับได้ติดตามกันก่อนหน้านี้กานต์ได้โพสต์ข้อความพร้อมแชร์คลิปพลตำรวจโทเรวัชระบุว่าเสกไม่ใช่อาชญากรเขาเป็นนักดนตรีนักร้องศิลปินที่มีความสามารถการที่เอาเขาไปอยู่ในเรือนจำรวมกับอาชญากรไม่เป็นผลดีกับผู้ต้องขังรายนี้เพราะเขาเป็นไบโพล่าหนักที่เห็นเขายิ้มแฮปปี้หน้าตาสดใสอยากให้ FC ไปเห็นจริงๆเหมือนกันว่าสดใสจริงไหมยังไงก็ขอความเมตตาในเรื่องที่ท่านเรวัชพูดเนี่ยเป๊ะหมดทุกอย่างแล้วที่เราขอกับทุกคนที่เกี่ยวข้องว่าอย่าเอาคนที่ประมาทพลั้งพลาดหรือว่ามีปัญหาชีวิตหรืออะไรพวกนี้เข้าไปอยู่รวมกับอาชญากรมันไม่เป็นผลดีหน้าตาอาจจะยิ้มภายในล่ะใครจะยิ้มไหมล่ะถ้าเป็นคุณทุกคนจะมีความสุขป่ะขอประทานโทษต่อทุกฝ่ายเขาสามารถทำอย่างอื่นได้แทนที่จะไปอยู่ในนั้นหัวใจของเด็กๆและดิฉันแย่มากแล้วค่ะตอนนี้ทั้งเรื่องทุกอย่างที่ทุกคนมาเกี่ยวข้องไม่มีจริงล่าสุดค่ะกานต์ได้อัดคลิปบอกว่าขอให้เสกเป็นคนของประชาชนบนเวทีได้ไหมข้างล่างขอเป็นคนของตัวเองได้ไหมคะขอเป็นคนของครอบครัวเช่นไม่ได้ว่าใครนะคะการที่เอารูปของนักโทษจากเรือนจำออกมาข้างนอกโอเคแฟนคลับได้เห็นแฮปปี้มีความสุขแล้วแฟนคลับคิดไหมข้างในใจลึกๆของลูก3คนแล้วก็กานต์ล่ะมีความสุขตามแฟนคลับป่ะทำเพื่ออะไร
เป็น FC ทั้งคู่
เต้าหู้เต้าหู้
นะคะ
อะไรนะ หน้าเต้าหู้อะ
เป็นคนของประชาชนขอบอกว่า เป็นคนของประชาชนเฉพาะบนเวทีได้ไหมคะ
เราชอบกิน
ข้างล่างขอเป็นคนของคน
ชอบกินพวก
ของตัวเองได้ไหมคะ ขอเป็นคนของ ครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนอยากรู้
เช่น
อืมอืม
ไม่ได้ว่าใครนะคะ
ใช่
การที่เอารูปนักโทษออกในเรือนจำออกมาข้างนอก โอเคแฟนคลับได้เห็นแฮปปี้มีความสุข แล้วแฟนคลับคิดป่ะข้างในใจลึกๆอ่ะ ของลูกเขา3คนแล้วก็กานต์เนี่ยมีความสุขตามแฟนคลับป่ะ ทำเพื่ออะไร ถ้าจะทำประโยชน์ความดีชาวบ้านเขาเห็นเขาทำเขาก็ออกแบบว่าหมายถึงว่า ไปทุกเรือนจำ
และเมื่อเร็วๆนี้ค่ะเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าทางเพจเรือนจำพิเศษมีนบุรีได้โพสต์คลิปขณะเสกเล่นกีตาร์ร้องเพลงใหม่ที่แต่งในเรือนจำ กับเพลงที่มีชื่อว่าฉันคือกำลังใจฉันคือกำลังใจกำลังใจหลังกำแพงให้ผู้ต้องขังในเรือนจำมีกำลังใจมีพลังมีความหวังในการใช้ชีวิตและมีโอกาสในสังคมต่อไป นอกจากนี้ค่ะยังทราบว่าทางเสกโลโซได้ทำวงดนตรีขึ้นมาใหม่ในเรือนจำนะคะใช้ชื่อว่าวงมีนบุรีซึ่งเป็นกลุ่มน้องๆที่ชอบดนตรีเหมือนกันแล้วก็มารวมตัวกันค่ะเพื่อเล่นดนตรีซึ่งทางเสกโลโซก็ยังมีข่าวดีมาแจ้งแฟนๆนะคะว่าจะมีการพบกันในเดือนหน้านี้บนเวทีคอนเสิร์ตที่ Impact เมืองทองธานีค่ะโดยผู้ใช้ TikTok โลโซ 171 ได้โพสต์คลิปของเสกโลโซรวมไปถึงน้องๆวงมีนบุรีค่ะกำลังจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ Impact เชิญชวนให้แฟนคลับไปดูคอนเสิร์ตกันที่ Impact Exhibition Hall 9-10 วันที่ 16-20 กรกฎาคมนี้ในงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ครั้งที่ 54 ขณะเดียวกัน Facebook ประชาสัมพันธ์กรมราชทัณฑ์ยังได้โพสต์ภาพประชาสัมพันธ์งานดังกล่าวโดยระบุว่ามาอีกครั้งและยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งกับงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ครั้งที่ 54 ภายใต้แนวคิด Power New Life พลังแห่งโอกาสศักยภาพที่ไม่ถูกขังซึ่งงานจัดขึ้นระหว่าง 16-20 กรกฎาคม ณ อาคาร Impact Exhibition Center ที่ห9ถึงห10 ค่ะจังหวัดนนทบุรีท่านก็จะได้พบกับผลิตภัณฑ์จากฝีมือผู้ก้าวพลาดอาทิเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนไม้การตัดเย็บเสื้อผ้ากระเป๋างานศิลปะหัตถกรรมผลงานช่าง10หมู่ภาพวาดงานปั้นงานศิลป์ส่งคุณค่าฝีมือประณีตที่ทุกคนตั้งใจทำด้วยความหวังและหัวใจ
ผมจะมาเชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจ ไปร่วมงานเทศกาลผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์นะครับครั้งที่ 54 ในวันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคม
ถึง 20 กรกฎาคมนี้นะครับที่
จากที่ไหนพี่
Impact เมืองทองธานีนะครับ
นะครับ
พบกับผมเสกโลโซและน้องๆวงมีนบุรีนะครับแล้วพบกันครับ
แล้วเจอกันครับ
ฉันคือกำลังใจ พลัง